สวัสดีจ้าสุผู้สุคน เบิ่งสิพามาเบิ่งหลังบ้านน้าเด้อจ้า บรรยากาศหลังบ้าน มื้อนี้มาเบลเยียมเด้อจ้า มาส่งของกับแฟน ก็ได้มาเที่ยวหาน้านำเนาะจ้าเนาะ เบิ่งบรรยากาศเบลเยียม เบิ่งแหน่สะออนหลาย ต้นดาวเรืองน้าต้นบักใหญ่หนึ่ง เลาปลูกได้งามคักพี่น้องเบิ่งแหน่ อันนี้ดาวเรืองไทยเด้อจ้าเอามาแต่ไทย เลาปลูกได้งามคักพี่น้อง สะออนแรง แต่ว่าดอกบ่ทันออกต้นบักสูงบักใหญ่เลยจ้ะ อืม เบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ดาวเรืองเลาเลาคือมือเบาแท้เลาปลูกงามคัก เบิ่งดินน้อยน้อยหนึ่งเอาไปติดไว้ก็ต้นงามคักเบิ่งแหน่ ดินโอะเปาะแอะแปะหนึ่งก็งามพี่น้องเอ้ยเบิ่ง มันก็สร้างเกิดเนาะพี่น้องเนาะ จ้าส่ำนี้เด้อจ้า เดี๋ยวยามออกไปข้างนอกสิถ่ายวิดีโอให้เบิ่งใหม่เด้อจ้าเด้อ